สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมตลาดนัดบอนสีที่บุรีรัมย์อีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ราคาน่าสนใจ แล้วก็บอนสีสวยๆทั้งนั้นนะคะสำหรับมือใหม่ไม่ควรพลาดค่ะ เชิญชมไปด้วยกันค่ะ
ใหญ่ก็จะเป็นสีแดงๆใช่ค่ะ
ศิลาเพชรมีกี่ต้นเลย
เนี่ยศิลาเพชรมีเยอะอยู่
ต้นเท่าไหร่นะศิลาเพชร
เอามาประมาณสิบห้าต้น
ต้นเท่าไหร่คะ
ต้นสามร้อยห้าสิบ
อืมศิลาเพชรเนาะถ้า โตเต็มที่ใบเขาจะแดง
เนี่ย
อ่า ใบแดงเป็นเงางามเลย เดี๋ยว
นี่นี่ศิลาเพชร
เดี๋ยวดูต้นแม่เขา
ต้นแม่ต้นแม่
ดูต้นแม่
อันนี้
โอ้โ
ศิลาเพชร
ไซส์ตั้งแม่เลยนะ
หใบนี้เดี๋ยวนะ ใบนี้อย่างสวยเลยนี่
ใช่ค่ะยังสวยยังสวย
สี
แต่ต้นใหญ่จริง ๆ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าสองฝ่ามือ
ใช่ เห็นสวนนั่นแหละสวนมาลีบอนสี
เห็นเห็นสวน
ใช่ค่ะ
เขา
อ๋อญาติกัน
สวย
อันนี้ต้นแม่เนาะ
ญาติกันนี่แหละ
อ๋อญาติกัน อันนี้ใบแดงๆคืออะไร
อันนี้ต้นลูกค่ะ
ใบแดงๆบอก
ถ้าใบแดงๆเพชรมณฑลตัวนี้เพชรมณฑลถ้าตัวนี้ศิลาเพชร
ใบแดงๆเพชรมณฑล
อ๋อ
ศิลาเพชร
นี่นี่นะ
มันต่างกันยังไง
อันนี้ตับวีรชนค่ะนายจันทร์หนวดเที่ยว
อ๋อ
อ๋อที่เขา ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ต้นนี้สองร้อยห้าสิบ
อืมนายจัน
ต่อรองได้ต่อรองได้
สีเบญจรงค์เห็นหรือยัง
เห็น
สวยด้วยน่ะ ออกจัดหมดแล้วน่ะ
สวย นั่นแล้ว
น่าสนนะ มีเหลือต้นเดียวนี่น่ะ
ตัวนี้ก็เป็นไม้เก่านะ เทพนารี เทพวารี เพราะว่ายังไม่มีใครออกขายที่แต่สีเขาจะสวย
ต้นเท่าไหร่
จริงบอก
ถาดนี้ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบคือกัน
สวยแท้นี่
จ้า ร้อยห้าสิบบาท
เทพวารี
ใครบางคนจะไม่ได้จับซะบ้าง
เยอะๆนั่นแหละ
แล้วก็จะมีศิลาหุ้มทองก็หน้าเทพกับหน้า
นี่ นี่ไง ใบก็เงางามเลยนะใบใบมัน
นั่นน่ะน่าสนอยู่
ใบเงาค่ะพี่
เนาะ
โชคพุ่มเขาสวยไง
แต่ว่าต้นแม่เขาเป็นยังไงเนาะ
หน้าต้นแม่
ไหนไหน
ไหน
ไหนขอดูต้นแม่หน่อย
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวให้ดูต้นแม่เนาะ
เทพนารี อันนี้เทพนารี
เทพนารี อุ้ยรากเต็มเลยน่ะ
นั่นเอง
เออ
ต้นเขาพร้อมที่จะลงกระถางใหม่
ใช่ โอ้โห
เออ นี่
ใบอย่างนี้เอาไปนี่ติดเลยนะแข็งแรง
นี่แหละ แอบแอบหน่อย
เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นแม่ ต้นใหญ่มากใบใหญ่
อู้ใบชมพูเลยนี่
จะกัดสีนี้
ถ้าโตเต็มที่เนาะ
ใช่ค่ะโตเต็มที่จะเป็นสีนี้เลย
ชมพูหวานน่ะ
ชมพูหวาน
สนใจไหม
มี
และกัดสีน้ำตาลเข้มหน่อยๆ
มีตั้งหลายต้น
โอ้โห มีหลายต้นเลยต้นเท่าไหร่นะเมื่อกี้ถามราคาอีก
เออ
เนี่ยค่ะถาดแล้วเนี่ยถาดเนี้ยเฉพาะถาดเนี้ยร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
บาท
ด้วย
เลือกได้เลย
แม่เขาเมื่อกี้
อ่า อันนี้มีเศรษฐีสุพรรณ อันนี้เศรษฐีสุพรรณ
ไหน
ไหน
นะ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบนะ
โอ้
อันนี้มีสองต้นเนี่ยต้นนี้ใครได้ไปถือว่าโอเคนะ
อ่า
แล้วก็อันนี้สาวเมืองสิงห์นะคะ
สาวเมืองสิงห์
สาวเมืองสิงห์จะกัดสีชมพู สีชมพูสวยเลย
ต้นศิลาเขาเต็มถาดเลย
ขนาดนี้
ศิลาเท่าไหร่นะศิลา
แปดร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบ
ศิลามีหน้าเขียวด้วยนั่นน่ะสนใจ
มีค่ะ หน้าเทพ
เท่าไหร่
แปดร้อยตัวนี้จะเป็นหน้าเทพนะตัวนี้
นี่ อืม
อ๋อถ้าฐานนี้แปดร้อยหมด
แต่ร้อยเหมือนกั่นแล้วสีเขียวก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช แปดร้อยทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
สีเขียวนี้จะกัดสีเป็นสีชมพู
สีชมพูสีเหลืองเนี่ยนี่แหละมัน
อ้าวเหรอ
สีเหลืองสีชมพู
ไป มันได้หลายหน้าเด้
อืม
ลายหน้าพี่
อืม
เนี่ย อย่างเงี้ยมันก็ป้ายสีเหลืองแล้วเห็นไหม
อืม
ป้ายเหลืองเห็นไหม
ป้ายเหลืองสวย
ตัวนี้มันจะออกป้ายเหลืองสีจะสวย
จ้ะ
เม็ดเม็ดแดงแดงๆนะอะไรเนี่ยเขียวเขียวแดงแดงๆอืมลูกไม้
เม็ดแดงแดงๆตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ในสวน
ส่วนนี้เพชรเจ็ดสียังไม่ด่างเนาะ
แต่ว่าเม็ดเขาจะกลม ยังค่ะพี่บางต้นกระด่างแล้ว
ต้นต้นเท่าไหร่เนี่ยต้นต้นนี้
อันนี้หนูขายแค่ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเนาะเขาไม่
ถ้าเอาเยอะก็ลดได้
เขาเขาเขาไม่ด่างเนาะ
ใช่ใช่
ต้องมาลุ้นกัน ราคาโอเคเลย เบอร์โทรอะไรเนาะเบอร์โทรอ่ะบอกเบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสี่สอง
สองสี่สอง
หกหนึ่งหกสามค่ะ
หกหนึ่งหกสามนะคะ คุณอะไรเนาะ
มะลิค่ะมะลิ
มะลิอ่ะ
ค่ะมะลิบอลสี
มา มา
มะลิ
กำแพงแสน
มามารีบอนสีกำแพงแสน
ญาติของมาลีนะ
ค่ะ เป็นน้องสาว
น้องสาวของมาลีถ้าสนใจต้นไหนก็
ถามได้นะคะ
อ่าโทรถามส่งพัสดุเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ยอะไรเนาะนั่นชมพูทวีปทำไมสวยแท้
อันนี้ชมพูทวีปค่ะนี่
ต้นเท่าไหร่นะ
อันนี้ขายอยู่แปดร้อยห้าสิบ
โอ้โหดูใบเขาน่ะ
ชมพูทวีป
ชมพูเขียวอย่างงามเลย
ค่ะ อันนี้ก็ใบกลมนะคะ ตอนนี้ใบกลมกำลังมา นี่เมืองการค่ะ กาญจนบุรีร้อยแปดสิบบาท
แล้วถ้าโตนี่ใบเขาจะประมาณไหนเขียวขาวนี่บอก
โอ้พี่บอนสีทุกต้นเลยนะ ถ้าเลี้ยงรีบเพิ่มกระถาง ใบอ่ะจะใหญ่ขึ้น แต่ว่าค่อยๆเพิ่มนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่มทีเดียวใหญ่เลย มันไม่ได้มันต้องค่อย ๆเพิ่ม
เอาเผื่อไม่ได้เหรอ
เพิ่มความใหญ่ของเขา
เผื่อโตอะไรประมาณ
อันนี้ก็จะเป็นเกษตรศาสตร์ค่ะพี่ใครยังไม่มีเชิญนะ
เศษศาสตร์
อันอันอันนี้ก็ใบกลมได้นี่
ใบกลมค่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเงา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 นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็น อันนี้เป็นลูกไม้
เอาลูกนกลูกไม้
อันไหนคะเงาเงาเนี่ยค่ะในจันหนวดเขี้ยว
โอ้ในจันทร์เขาเงางาม
อันนี้ก็คืออะไรแดงๆแล้วกลม
ลูกไม้บอก ลูกไม้นี่นี่นี่
นายจัน อันนั้นเป็นลูกไม้ค่ะ บอนกาบ
เออชมพูอะไรนะ นี่นี่นี่ชมพู
อันนี้
สีสดสดๆค่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้สีมหาโพธิ์ค่ะ อันนี้มณีอัมพวา
โอ้มันเนียม
ดารานพรัตน์ของขวัญ
ไหนของขวัญ
เนี่ยค่ะของขวัญ
นั่นไง
อ๋อ
มีต้นเล็กนะคะ อยู่ข้างหน้า
ดารานุพรัตน์ต้นเท่าไหร่เนี่ย
กระถางนี้สามพันห้าจ้ะ
อืมสวยเนาะ
ตั้งแม่ได้เลย ด่างสวยทุกใบ ไม่หลุดไม่หลุด
แล้วนี่อะไรฮับฮาบนี่ฮาบขาวแดง
นะฮะขาวๆองค์หญิงทอฝันค่ะ
นี่ โอ้
ตั้งแม่ได้เลย
ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้สี่พันจ้ะ
สี่พันเนาะ
หัวใหญ่แล้วนะต้นนี้
ดูว่ะออกมาก็ครึ่งเลยฮาบเลย
เลี้ยงอีกสองเดือนก็ผ่าได้เลย
ต้องหญิงทอฝัน อืมสวย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ.